สวัสดีครับในขณะที่คนไทยส่วนมากทางโซเชียลสนับสนุนให้รบกับว้าแดงชั่วโมงนี้ใครอธิบายเรื่องราวอะไรไม่ได้แล้วจะรบอย่างเดียวแอดมินเข้าใจความรู้สึกของคนส่วนมากแต่แอดมินเป็นช่องวิเคราะห์ไม่ใช่ช่องอวยสร้างกระแสก็ว่ากันไปตามความจริงหรือว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก็จำเป็นต้องอธิบายเรื่องราวและก็ที่มาที่ไปให้เข้าใจเรื่องราวเป็นอย่างไรซึ่งมันมีประโยชน์มากกว่าการปั่นกระแสว่าจะเอา F16 ไปถล่มว้าแดงจะเอา jdam ไปปล่อยใส่ว้าแดงพูดไปยังไม่รู้เลยว่าไทยมี jdam ไหมและก็มีกี่ลูกบางคนถึงขั้นพูดว่าสหรัฐอนุญาตให้ใช้ F16 ได้มันดูน่าตื่นเต้นแต่มันก็เกินเหตุไปมันยังไปไม่ถึงขั้นนั้นต้องรอก่อนนะครับรอความชัดเจนในการเจรจา ซึ่งเรื่องนี้แอดมินก็พูดตามสิ่งที่รัฐบาลสื่อสารออกมาแบบนั้นแอดมินก็แค่วิเคราะห์ข่าวว่าต้องเจรจาก่อนแอดมินไม่ได้มีสิทธิ์ไปสั่งโจมตีว้าบางคนมาไล่แอดมินไปอยู่กับว้ามันก็เกินไปที่พูดวิเคราะห์ตามจริงไม่ชอบไปชอบพวกปั่นข่าวสุดท้ายไม่ได้อะไรแอดมินอยากให้คนไทยใช้สติแยกแยะเรื่องจริงกับความฝันต้องแยกออกจากกันนะครับ ความจริงมันอาจไม่ถูกใจเราแต่ว่าเราต้องอยู่กับความเป็นจริงมันหนีไม่พ้นเรื่องไทยกับว้าแดงรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องเขาเจรจามันก็คือการเจรจาแอดมินก็พูดแบบตรงๆรอการเจรจาจะให้แอดมินปั่นข่าวว่าไทยรบกับว้าแดงแน่ๆมันก็พูดแบบนั้นไม่ได้ส่วนคนอื่นที่ทำคลิปอย่างยูทูบเบอร์เพื่อนบ้านเขาไม่ได้มาวิเคราะห์เห็นเขาพูดก็พูดตามกันว่าไทยรบกับว้าแดงแน่ๆจะเอา F16 ไปถล่มว้าแดงก็พูดไปมีคนดูได้เงินแล้วก็จบไม่ได้มาสนใจความจริงว่าเป็นอย่างไรตอนนี้รอวันที่ 18 ธันวาคม แล้วคนที่โยงไปการเมืองก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมา 30-40 ปีแล้วมันไม่ชัดเจนไปโทษคนนั้นโทษคนนี้ไม่ได้ต่อให้ใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องเจรจาขนาดทหารเป็นรัฐบาลมีอำนาจเต็มด้วยก็ยังต้องเจรจาและเจรจาไม่จบด้วยยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้ถ้ามันง่ายมันจบมาตั้งแต่ทีแรกแล้วเพราะว่ามันไม่ง่ายจึงต้องรอบคอบถ้าไทยตัดสินใจรบแล้วคนไม่พอมาเรียกแอดมินได้แอดมินพร้อมจัดกับว้าแดงเหมือนกัน ถ้าใครติดตามแอดมินมาจะรู้ว่าแอดมินได้วิเคราะห์ชาติพันธุ์กองกำลังในพม่าแต่ละกลุ่มไปแล้วโดยเฉพาะ rcss ssa ของพลเอกยอดศึกวิเคราะห์ถึงไส้ในและแอดมินวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าแล้วว่ารัฐฉานใต้ของพลเอกยอดศึกไม่รบกับพม่ากองเชียร์ก็ไม่พอใจ มาถึงวันนี้คงประจักษ์เต็มสองตาแล้ว และคงเข้าใจเหตุผลที่แอดมินวิเคราะห์ไว้ ความจริงกับความฝันมันต่างกัน เชียร์แบบไม่ดูฟ้าดูไฟไม่ได้ ในตอนนั้นกองเชียร์บอกว่าเจ้ายอดศึกจะรบกับพม่า ยึดเชียงตุงคืน โดยได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพนิรนามกองกำลังพิเศษเยอะแยะ แอดมินบอกว่าไม่มีใดๆทั้งนั้น ไม่รบกับพม่า แล้วมันก็เป็นแบบนั้น มีหนำซ้ำรัฐฉานใต้ยังเสียดอยโฮนให้กับว้า ตัดทางขึ้นทางเหนือ ตอนนี้พื้นที่ของพลเอกยอดศึกน้อยลงกว่าเดิมอีก สู้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีผู้สนับสนุน มีข้อจำกัด แอดมินอยู่ข้าง RCSS แต่ต้องวิเคราะห์ตามจริง และเป็นแบบนั้น หวังว่าคนที่ด่าแอดมินไว้เยอะว่าไม่เข้าข้างรัฐฉานใต้ วินาทีนี้คงรู้แล้วเข้าใจแล้วนะครับ ถามว่าไทยเกิดเรื่องกับว้า รัฐฉานใต้ของพลเอกยอดศึกจะเอาอย่างไร แอดมินเล่าไปแล้วว่าว้าถูกส่งมาจัดการกับรัฐฉานใต้โดยเฉพาะและรบกันมาแล้ว จนรัฐฉานใต้ต้องหนีขึ้นดอยไตแลง ข้างล่างว้ายึดหมด ว้าพยายามตีดอยไตแลงแต่ก็ไม่ได้ เพราะว่าเสียเปรียบ สิ่งที่ทำให้ว้ายึดดอยไตแลงไม่ได้ก็คือ ปิดล้อมดอยไตแลงไม่ได้ เพราะว่าด้านหนึ่งของดอยไตแลงติดกับประเทศไทย ว้าเข้ามาไม่ได้ แต่รัฐฉานใต้เข้าออกได้ อันนี้พูดแบบตรงๆ ก็เข้าออกตามระเบียบชายแดน นั่นคือสิ่งที่ทำให้รัฐฉานใต้ของพลเอกยอดศึกอยู่ได้ แต่ว่าออกนอกพื้นที่ได้ยาก เพราะว่าว้าล้อมไว้ เอาตรงๆว้าล้อมไว้หมดแล้ว ถ้าเกิดว่าไทยทนไม่ไหว เปิดศึกกับว้าแดง มีคนคิดถึงรัฐฉานใต้ว่าจะมาช่วยไทยไหม เพราะว่าว้าเป็นศัตรูตามธรรมชาติของรัฐฉานใต้อยู่แล้ว รัฐฉานใต้จะถือโอกาสนี้ขึ้นปากขึ้นเสียงกับว้าไหม จะได้เก็บยอดทีเดียวไปเลย หลายคนอยากเห็นแบบนั้น RCSS SSA ก็มาจาก Restoration Council of Shan State แปลได้ว่าสภากอบกู้รัฐฉาน ส่วน SSA ก็คือฉาน State Army มีเหนือและก็มีใต้ ของพลเอกยอดศึกเป็นใต้ เรียกง่ายๆว่ารัฐฉานใต้ RCSS เป็นองค์กรทางการเมืองฝ่ายบริหาร ส่วน SSA เป็นกองกำลัง มีกำลังพลประมาณ 12,000 นาย ถามว่าเอากำลังมาจากไหน ก็เป็นชาวบ้านแถวนั้น และก็เป็นไทยใหญ่ที่มีอุดมการณ์กู้ชาติ มาจากเชียงตุงบ้าง ล่าเซียวบ้าง สีป้อก็น่าจะมีมาบ้าง เป็นคนหนุ่มสาวมีเงินเดือนให้ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก คนที่สนับสนุนก็มาจากต่างประเทศบ้าง คนที่ทำงานในประเทศไทยบ้าง อาวุธที่เราเห็นดูเหมือน M16 ก็มาจากยุคแต่ก่อน ตอนหลังมาแบบของ M16 ถูกผลิตในหลายประเทศ ไม่จำเป็นต้องมาจากสหรัฐ และก็มี AK ปนบ้างเท่าที่หาได้ กว่าจะมาเป็น RCSS ผ่านเรื่องราวมามากมาย มีชื่อกลุ่มก่อนหน้าเยอะแยะ และเคยมีขุนสาราชายาเป็นหัวหน้ากลุ่มมาก่อนสู้กับพม่าขุนสาก็คุกคีอยู่กับทหารก๊กมินตั๋งถามว่าทำไมไทยใหญ่ต้องให้ขุนสาเป็นผู้นำรู้ทั้งรู้ก็เป็นเพราะว่าการรบมันต้องใช้อิทธิพลและก็เงินจนในที่สุดขุนสาถูกสหรัฐออกหมายจับไทยก็เข้าไปปราบพม่าก็ส่งว้าเข้ามาปราบสุดท้ายขุนสาไปยอมพม่าว้าก็ยึดฐานเดิมของขุนสาที่มีเรื่องกับไทยอยู่ในตอนนี้ส่วนเจ้ายอดศึกก็แยกไปตั้ง RCSS สู้กับพม่าต่อไปอยู่ที่ดอยไตแลงเสียพื้นที่เดิมให้กับว้าเกือบหมดและแนวทางของเจ้ายอดศึกเน้นเจรจากับพม่าไม่เน้นรบสนใจเรื่องสหพันธรัฐมากกว่าเป็นการต่อสู้ทางการเมืองแต่ว่าจำเป็นต้องมีกองกำลังเพราะว่าว้าจ้องอยู่ปัจจุบันว้าตึงกำลังรอบดอยไตแลงไว้มีฐานทหารว้ากระจายออกไปตั้งแต่ท่าขี้เหล็กจนถึงอำเภอปายมีฐานทหารพม่าปนบ้างเล็กน้อยกองกำลังพวกนี้อยู่มานานแล้วก่อนสงครามโลกครั้งที่2อีกหมายถึงตอนเริ่มแรกแบ่งเป็นกิจจลักษณะไม่ได้ทับซ้อนปนเปก็พยายามคุยกันและไม่เคยตกลงกันได้ สมมุติว่าไทยเปิดฉากโจมตีว้าแดงตามแนวชายแดนตามคำร้องขอของโซเชียลว้าก็ต้องสู้ตามสภาพต่อให้ว้าจะมีอาวุธแต่ว่าด้อยกว่าไทยอยู่แล้วพม่าก็คงแอบช่วยและถ้ารัฐฉานใต้ผสมโรงลงจากดอยไตแลงมาว้าที่อยู่ดอยโฮนก็จะเข้าตีดอยไตแลงและว้าตรงนั้นมีปะหล่องหรือว่า tnla มาช่วยด้วยและรัฐฉานเหนือก็เป็นมิตรกับว้าอาจจะมาช่วยว้าด้วยเป็นงานใหญ่พม่าว้าปะหล่องรัฐฉานเหนืออยากล้มรัฐฉานใต้อยู่แล้วรัฐฉานใต้ก็มีแค่ดอยไตแลงถ้าเสียดอยไตแลงก็คือจบถ้าไทยมีเรื่องรัฐฉานใต้ไม่น่าจะออกตัวช่วยไทยจะรักษาสถานการณ์บนดอยไตแลงมากกว่าไม่มารบกับว้าขนาดนั้นถึงแม้ว่าอยากรบก็ตามแต่ว่าต้องประเมินความเสี่ยงว่าจะโดนตลบหลังด้วยหรือไม่ถ้าไทยเปิดศึกกับว้าดอยไตแลงก็เสี่ยงโดนด้วย ปัจจุบันนี้ RCSS ของพลเอกยอดศึกมีข้อตกลงหยุดรบกับทหารพม่าพม่าเลยไม่ทำอะไรแต่ก็จับตาดูอยู่อย่างใกล้ชิดโดยมีว้าเป็นลูกมือรัฐฉานใต้ขยับได้ยากมากเพราะว่าไม่มีหลักประกันอะไรถ้าดอยไตแลงถูกบุกหาคนช่วยได้ยากไม่ชัวร์สักคนเพราะฉะนั้นรัฐฉานใต้จะรักษาสถานการณ์และถือข้อตกลงหยุดยิงกับพม่าไว้นั่นคือหลักประกันเดียวที่รัฐฉานใต้มีและทำให้รัฐฉานใต้อยู่มาถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ที่ทหารพม่ายึดอำนาจสรุปคือรัฐฉานใต้ยากมากที่จะมาช่วยไทยถ้าเกิดการปะทะกันกับว้าแดงนอกเสียจากว่ารัฐฉานใต้จะมีคนรับประกันว่าจะช่วยแต่มันก็แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนรับประกันแบบนั้นก็ดูจากรัฐฉานใต้รบกับปะหล่องที่ดอยโฮนไม่มีนักรบนิรนามใดๆไปช่วยเป็นการฝันค้างเสียดอยโฮนมาแล้วไทยหวังพึ่งเจ้ายอดศึกได้ยากต้องเข้าใจตรงนี้อันนี้บอกกองเชียร์นะครับแต่ว่าความจริงต้องรอดูวันที่18ธันวาคมอย่างมีสติ